เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันดับที่ 5 กันก่อนนะ เว็บแรกค่ะ streetwell.co เพื่อนๆสามารถค้นหาเว็บนี้เนาะซึ่งเว็บนี้ค่ะเป็นเรื่องของการออกแบบที่มันค่อนข้างเรียบหรู เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลย แล้วก็จะออกแนวแบบวินเทจหน่อยๆเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปลองเลือกดูนะคะ มาต่อที่อันดับ 4 ชื่อเว็บ I'm Creator ก็จะมีรูปตามสไตล์มากมายเลยทีเดียว ให้เลือกมากมายเพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูกันนะ อันดับที่ 3 ขอแนะนำ Unsplash ค่ะ ตัวนี้เป็นภาพซึ่งโหแบบบอกเลยว่ามันเป็นแรกๆเนาะ ของเว็บที่แจกให้ทุกคนได้ใช้ฟรี แล้วก็เป็นภาพที่สวยงามสามารถเอาไปใช้งานด้านการตกแต่งได้ มีรูปภาพมากมายหลากหลายสไตล์ ซึ่งการดาวน์โหลดก็ไม่ได้ยากเนาะ มาที่อันดับ 2 เว็บนี้บอกเลยว่าโค้ชใช้บ่อยมากๆ คือ Pixabay นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นทั้งภาพ 3 มิติและภาพสวยสดใสมาก เพื่อนๆลองเข้าไปโหลดภาพในเว็บนี้ได้เลยนะ และมาที่อันดับที่ 1 Pexels ค่ะ ตัวนี้ก็โหเด็ดไม่แพ้กัน ซึ่ง เป็นเว็บที่แบบว่าจะออกมาคล้ายๆกับUnsplash อะค่ะ คือจะเน้นภาพที่สื่อให้ถึงความรู้สึกของภาพ แล้วก็ภาพก็จะมีสีสันเพิ่มขึ้นมากๆด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะว่าเราชอบเว็บไหนก็ไปดาวน์โหลดได้เลย วิธีการดาวน์โหลดก็ไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆ เราก็ไปพิมพ์ชื่อเว็บที่โค้ชแนะนำไปเบื้องต้น อย่างเช่นนะคะ Pixabay ตัวนี้ เราก็ กดไปที่ตัวแรกค่ะ เราอยากได้ภาพอะไรอ่ะออฟฟิศสวยๆ หรือว่าห้องครัวสมมติว่าออฟฟิศนะคะ พิมพ์ตัวนี้สามารถพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ แต่เราลองพิมพ์ภาษาอังกฤษไปก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เราชอบภาพไหนเราก็แค่กดค้างแล้วก็กดดาวน์โหลด อย่างเช่น ตัวอย่างภาพนี้นะ วิธีการดาวน์โหลดกดไปที่ภาพหนึ่งครั้งให้ภาพเขาขึ้นมาเป็นหน้าจอใหญ่นิดนึง แล้วก็กดที่ดาวน์โหลด ถ้ามีคำว่าโหลดด้านบนก็ให้กดโหลดด้านบน หรืออีกหนึ่งวิธีกดค้างไปที่ภาพค่ะ ก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันลองโหลดดูนะคะ เพียงเท่านี้ภาพก็ไปอยู่ในแกลเลอรี่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงไหม ไปเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe เม้น แชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าด้วยนะคะ